สวัสดีครับไบรท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ กับการได้รับรางวัลทั้งจาก MTV GQ Japan และก็ล่าสุดกับ
ครับ
gqthailand ครับ
ดีใจครับจริงๆดีใจมากเลยภูมิใจมากเลยครับจริงๆเป็นช่วงที่เหมือนได้รับกำลังใจที่จะตั้งใจทำผลงานเพราะว่าเหมือนรางวัลพวกนี้มันเหมือนเป็นอะไรอะเป็นเครื่องการันตีเป็นเครื่องบอกว่าผลงานของเรามันได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการถูกมองเห็นจากผู้คนทั่วโลกจริงๆครับ
เห็นว่าไบรท์สนิทกับพี่กอล์ฟ Fucking Hero มาก
ครับครับ
เราอยากร้องเพลงในสไตล์ไหนอีกกับพี่กอล์ฟครับ
สไตล์ไหนอีกเหรอคืออย่างผมเคยมีผลงานร่วมกับพี่กอล์ฟเป็นชื่อเพลง Sad Movie ใช่ไหมครับแล้วเพลงนั้นมันก็จะเป็นเพลงแบบมีความเป็นเศร้าๆแต่มันเป็นเนื้อหามันเศร้าแต่มันก็สนุกนะ แต่ว่าอยากจะลองมีผลงานที่มันเหมือนแบบสนุกแล้วก็แบบเหมือน happy อารมณ์ดีไปเลยอย่างเงี้ยคิดว่าแบบเวลาไปเล่นสดหรืออะไรเงี้ยเล่นกับพี่กอล์ฟคนน่าจะแบบสนุกแล้วก็ joy ไปด้วยกัน
เพราะว่าเมื่อกี้พี่กอล์ฟบอกว่าอยากร้องกับไบร์ทในเพลงแบบมีเต้นด้วย
เต้นด้วยนั่นไงว่าแล้วเล่นงานผมแล้วพี่ก๊อฟ
อาจจะอาทิตย์หน้า
<laughs> รอดูรอดู
ปีหน้าครับผมทีนี้ปี
รอดู
2024 เราได้เห็นอะไรจากพี่ไบร์ทบ้างครับ
ครับ จริงๆก็ผมรู้สึกว่าน่าผลงานก็ยังจะอยู่ในนี่แหละ feel นี่แหละไม่ว่าจะเป็นงานเพลงก็ตามผมคิดว่างานเพลงน่าจะได้เห็นกันมากขึ้น แล้วก็ในผลงานการแสดงก็ยังจะคงมีให้เห็นกันอยู่แน่นอนครับแต่ว่าความที่ปีหน้าเนี่ยใน plan ที่ผมได้วางเอาไว้ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลงานที่เหมือนมีโอกาสได้ทำงานกับต่างประเทศมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเราติดตามกันดูครับแต่บอกได้เลยว่าตื่นเต้นแน่นอน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ